ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม rov มาแนะนำ Admintontp เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov อย่างปลอดภัย ไม่โกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ต้องเพจนี้เลย ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง rov ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่ากล่องสกินถาวรนะครับ เปิด หนึ่ง ครั้ง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะครับ เปิดเพื่อรับ หนึ่ง สกินที่คุณยังไม่มีนะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่ากล่องนี้นะครับ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คูปอง สมมติคุณเปิดแล้วเนี่ย คุณจะได้กล่องมานะครับ เสร็จแล้วมันจะให้คุณเปิดนะครับ พอคุณเปิดเสร็จแล้วเนี่ย มันจะสุ่มหนึ่งสกินที่คุณยังไม่มีให้คุณนี่นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าน่าจะแพงไปหน่อยนะสำหรับกล่องนี้นะ เพราะว่าหนึ่งกล่องเนี่ยราคาตั้งสองร้อยคูปอง แต่สกินที่ได้เนี่ย ดูไม่ค่อย rare เท่าไหร่นะ ถ้าสมมุติแบบว่าเป็นกล่องราคา สองร้อย คูปองแล้วเปิดออกมานะครับ ส่วนใหญ่มีแต่สกิน rare ๆ อย่างเช่นสกิน ultimate อะไรเงี้ยนะผมคิดว่าจะถ้าอย่างนั้นเนี่ยน่าสนใจอยู่นะครับ แต่ว่าสกินที่น่าสนใจเลยคงจะเป็นสกินของไฮเตะนะครับ ที่เคยเปิดขายในราคา สี่ร้อย หรือ ห้าร้อย คูปองนะครับจำไม่ได้แล้วนะครับไฮเตะฮันย่านี่นะ ก็ประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้นะฮะ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า เราจะได้ห้าคูปองคว้าสกินหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมเล็งอันนี้ไว้นะ ผมเล็ง ไอ้อะไรวะ ไอ้ปุ่มอะปุ่มของ Violet Realm Guardian นะครับ ว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ แต่เหมือนจะมานะ ตอนนี้ก็คือตอนดึกแล้วคนเล่นก็น้อยลงแล้วนะครับ แล้วก็ใครใครที่อยากเล่นก็แนะนำเป็นดึกๆก็ได้นะ ถ้าจะเอาสกินน้อยๆนะครับ Realm Guardian นี่ไง หมดไปละ เชื่อไหมตอนนี้ผมเปิดสองเครื่องเนี่ย ผมจะหา Realm Guardian นะครับ เปิดอีกเครื่องนึงใน iPad แฟนนะ แล้วก็เนี่ย Realm Guardian อุ้ย เร็วเกิน จะเอายังไงกับครู สกินเพต้าไม่ค่อยอยากได้เลยครับ วี โอ Ultimate ก็น่าสนใจนะ แต่ว่าอุ้ยดูสกิน วี โอ นี่ไหลไหลโคตรน่าซื้ออะ ดูดิ ไหลโคตรน่าซื้ออะ เดี๋ยวเดี๋ยว Realm Guardian คือตอนนี้มันเที่ยงคืนแล้วมึงอะไรกันเนี่ย มึงจะมากด Realm Guardian ทำไมกัน ปุ่มกูจะเอาแค่ปุ่มเอง ขอปุ่มได้ไหม ฮะ คืออย่างแรกก็ต้องเสียตังค์ก่อนทุกคน เราจะได้สกินที่แบบว่า เราจะได้เอฟเฟกต์การกดแบบไม่ต้องไปมีแอนิเมชันมานะครับ ซึ่งตอนผมถึงสงสัยเที่ยงคืนอ่ะ คือทุกคนควรจะไปนอนกันแล้วเว้ย แล้วมาทำอะไรกันตั้งพันคนวะ ไม่เข้าใจ นะฮะ ต่อไปนะครับล่าง เฮ้ย เฮ้ย แมวไม่มา โอ้โหหมดแล้วมันหมดไปแล้ว หมดไปแล้วดิเดี๋ยวมาใหม่ครับ เฮ้ยเฮ้ย อะไรบนก่อน นี่ตรงนี้ตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โห คือมันต้องเสียตังค์ก่อนนะทุกคนคือมันต้องเสียตังค์ก่อนเว้ย ล่างเฮ้ยเรียมการเดียน โอ้โหหมดเลยแล้วข้างล่างก็หมดไปแล้ว ไอ้ที่มึงคันนี้ขนาดกูต้องเล่นตอนตีไหนอะตีหนึ่งเลยปะมึงถึงจะให้กูอ่ะหืม จี เอ็ม ต้องเป็นคนยังไงเนี่ยฮะแค่ปุ่มเอง ใจจืดใจดำอะไรขนาดนั้นฮะ มาแล้วครับต่อไปมาน่าจะตรงเนี่ยล่าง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  โอ้โหเชี่ยแม่งไวมาก แม่งไวจริงอ่ะ โอ้โหหมดไปแล้วด้วย ถามจริงเถอะหมดไปละ มันเกินไปปะวะทุกคนคือเราจะเอาแค่ไอ้ ไอ้ปุ่มอ่ะ สิบห้าคูปองอ่ะต้องปลดล็อก skin ก่อนเหรอปลดล็อกแบบว่า กดทีเดียวแล้วไปอะไรเงี้ย เอาแล้วของเน็ตกากเชียวทุกคน ผมเน็ตไม่รีว่ะ โอ้โหมันอยู่ที่เน็ตด้วยนี่ว่าเน็ตแรงนี่คือเอาไปกินหมดเลย เน็ตแรงนี่คือเอาไปกินหมดเลยเหรอเฮ้ยซูก้าวะซูก้าลดเท่าไหร่วะซูก้าติดไฟ แปดสิบโอ้โหอย่างเงี้ยลดเถอะวะ นะครับต่อไปเฮ้ยมาเต็มเลยเรียมการเดียน เรียมการเดียนมาแล้วมาครับนี่นี่นี่เรียมการเดียนแน่นอนอุ้ยไม่ใช่หลอกดาวเฉย โอ้โหถามจริงเรียมการเดียน แค่ปุ่มตีเนี่ยมันอะไรนักหนาวะทุกคนแค่ปุ่มตีเอง เป็นอะไรกัน แค่ปุ่มตีเนี่ยบน ถามจริงมันใช่อยู่วะ มันจะเป็นต้องออกยากขนาดผมจะให้เวลาอีกสองรอบถ้ามันมาอีกสองรอบผมไม่ได้ผมไม่เอาละ ผมไปสุ่มอันอื่นละตีสองตีสามเดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวค่อยมา โอ้โหนี่ขนาดเร็วอีกรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายถ้าไม่มานะ จบเราจบกันตรงนี้ เราจบกันตรงนี้นะครับ เราจะจบกันตรงนี้แล้วนะยังไงครับยังไง พอ เราเลิกกัน เราจบกันตรงนี้สำหรับกิจกรรมนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปที่แล้วเราจบกันบ้างนะครับไปดูกันเลย let's go นะครับคลิปที่แล้วก็ทำไปเมื่อตอน สิบเอ็ดโมงนะไม่รู้ว่ายอดวิวจะเยอะหรือเปล่านะยังไม่ได้เช็คเลยนะฮะ ยอดวิวอยู่ที่เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดวิวนะครับพอได้อยู่นะสำหรับกิจกรรมนี้นะฮะ สี่คูปองได้ ลิเลีย ultimate โอ้โหถามจริงคุณพบ คุณพบใช่ไหมเนี่ย คุณพบซ่านะครับ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะครับคุณพบซ่านะครับ สวัสดีคุณพลด้วยนะครับเก้าเต็มสิบแล้วแอบกดยากนิดนึงแต่โดยรวมคุ้มครับ ลองเมื่อกี้หกสิบคูปองได้ปุ่มกดมาสองอัน โอ้ถามจริงคุณพล แม่งดวงดีเกิน สวัสดีคุณเซนเดโดด้วยนะครับเจ็ดเต็มสิบครับ คุ้มมากแต่กดยากเหมือนกัน <laughs> นั่นดินะผมต้องกดฟรีไปทีหนึ่งก่อนไหมเนี่ยสวัสดีคุณอาร์ทูเรียนะครับสิบเต็มสิบกิจกรรมนี้คุ้มเวอร์นะครับสวัสดีคุณบอลวัชรวิทย์ด้วยนะครับ กิจกรรมคว้า skin ครั้งก่อนมาผมกดไม่ทันเลยอ่ะกดมาปุ๊บไปปั๊บนะครับคนเล่นกันเยอะมากกดไวเกิน ปุ่มกดจอยไมโอสวยมากเลยครับกิจกรรมนี้ผมให้เต็มสิบเต็มสิบใครมือไวได้ skin บอกเลยคุ้มมากครับ ถูกกว่าซื้ออีกนะครับกิจกรรมนี้มันทำให้เราตื่นเต้นและลุ้นทุกวินาทีเลยครับเออถูกต้องฮะแต่ว่าอย่าลืมนะคนที่มี skin Violet อ่ะมันมีมันจะมีสักกี่คนทั้งเซิร์ฟ skin ราคาตั้งห้าร้อยหกร้อยพันสองอ่ะมันจะมีกันสักกี่คน มันออกมาทั้งคืนยังไงมันก็ไม่ทันใช่ผม มองไม่แง่ดีนะสวัสดีคุณยาก็เซิร์ฟด้วยนะครับไม่ดีพี่นะหกเต็มสิบเลยกิจนี้กดไม่เคยทันได้แต่เพชรแดงโอ้โหอันนี้ความในใจนะครับ ถ้าเรากดซื้อแล้วหมดเวลา จะได้เพชรแดงเหรอไม่ได้ครับไม่ได้เพชรแดงนะ ไม่ได้เพชรแดงนะครับสวัสดีคุณโจเซฟโจสตาร์นะครับเจ็ดเต็มสิบก็กดไม่ค่อยทันมันต้องใจเย็นจริงๆโอ้โหจริงครับ มันต้องใจเย็นแล้วก็ห้ามหัวร้อนนะแต่ผมหัวเสียแล้วแม่งให้เจ็ดเต็มสิบนะครับ คุ้มแต่กดไม่เคยทันอืมจริง คุ้มแต่กดไม่ทัน คนเล่นเป็นพันคนอ่ะเดี๋ยวผมจะมาตอนตีห้าอยากจะรู้ใครแม่งยังอยู่วะใครมันยังเล่นอยู่วะอยากจะรู้จริงสวัสดีคมกิจด้วยนะครับเจ็ดเต็มสิบคุ้มนะถ้ากดทัน สวัสดีคุณอาร์ไม่ใช่วิดีโอธรรมท้ายซีซั่นยี่สิบห้าทำไมมีคนโยนเกมผมสงสัยมานานแล้วนะครับ ผมได้เร็วซื้อแต่สองพันสิบเก้านะครับ ก็โยนเกมเหรอ ผมว่าโอ้โหถ้าท้ายซีซั่นต้องจริงจังนะ คนที่โยนเกมนี่คือปล่อยจอย ไม่เคยเล่นกิจกรรมนี้เลยโกเกอร์สวัสดีคุณเอ็ดนิวด้วยนะครับทำไมเกลือเหรอ โอ้โห แล้วใจเท่าไหร่ละร้อยสามห้าดวงนะครับทะลุไปแล้วนะสำหรับคุณเอ็ดนิวนะฮะ สวัสดีผมกดไม่ได้อะไรเลยครับจะรอ สวัสดีคุณสตาร์คุณด้วยนะครับ โอ้โหโซซาแจ็คกิ้งแกลนนะ ประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า โอเคครับมาดูกันเลยนะครับ ถ้าสมมติใครที่อยากจะเติมเกมก็สามารถทักมาที่เพจของผมได้นะครับ ชื่อว่าเทนโกตี้ช็อปนะครับ เติมผมวันนี้จะมีชื่อในการสุ่มมลพาสซีซั่นที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ มีชื่อในการสุ่มนะสำหรับอ่าตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมด สิบสอง คนแล้วนะครับหรือว่าใครอยากเติมเกมนะครับ สามารถทักมาที่เพจของผมได้นะครับ รับเติมเกมนะครับโปรโมชั่นตามนี้เลยนะฮะ แล้วก็เซลเซแมนด้วยนะครับ ใครสนใจได้เงินคืนนะ สนใจทักมาเติมเพจกันได้นะครับสำหรับใครดูจบแล้วพิมพ์มาด้วยว่าหนึ่งเก้านะครับ แล้วก็ในกล่องนั้นอะกล่องกล่องอะไรวะ กล่อง skin ถาวรอะใครทุกคนคิดว่า skin ไหนคุ้มสุดนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่า skin ไหนคุ้มสุดเพิ่งกินข้าวอิ่มๆมาเลยนะครับ วันนี้เลิกงานดึกหน่อยนะครับ ก็สมมติใครดูจบพิมพ์มาด้วยหนึ่งเก้าแล้วก็ skin ไหน เสืออีกแล้ว skin ไหนคุ้มสุดในกล่องนั้น เอ้ยลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับสวัสดีทุกคนลาไปก่อนแล้วอย่าลืมไปนอนกันนะทุกคนเพราะตอนนี้ผมก็อยากจะนอนแล้วแต่ผมเพิ่งกินข้าวนอนไม่ได้นะอ่านยังไม่ย่อยวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจริงๆแล้วไว้เจอกันบันเพนเดือนสิบสองขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะที่ว่ายอดวิวจะเยอะยอดวิวจะน้อยยังไงนะทุกคนก็ดูคลิปผมจนจบเลยนะครับที่ว่าเป็นพระคุณมากๆเลยนะฮะซึ่งขอตัวเรื่องรายงานก่อน <laughs> พูดไม่รู้เรื่องนะ <laughs> ไว้เจอกันบันเพนเดือนสองเจอกันผมบ๊ายบาย เฮ้ยขอบคุณ <coughs> คุณชลธารนะที่มาเติมเกมของผมนะครับเก้าสิบบาทคุณ อ่า ไปดูเลยแล้วกันนะครับไปดูเลยแล้วกัน ไปดูเลยแล้วกันว่าใครเติมเกมกับผมบ้างนะครับ นี่ก็คุณพงศพักนะครับก็ก็มานี่นะ ก็มาให้ผมคำนวณ skin ลิงให้นะครับคุณประสิทธิ์ก็มาเติมกับผมนะครับคุณบัญชร ก็มาเติมคุณเสือดำก็มาเติมนะคุณชลธารก็มาเติมนะครับนี่เติมจริงนะเติมจริงเติมจริงอู้ได้ skin oh my god รอเรียล ว้าไปแล้วนะครับโอเคสำหรับที่ต่อตาไปก่อนจริงแล้วไว้เจอกันบันเดสองเจอกันนะผมบ๊ายบายฝันดีนะครับทุกคน